FC Body สวยแต่งให้ครบไมล์น้อยๆ ชมคันนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ วันนี้มานำเสนอนะครับกับเจ้าตัวยอดฮิตตลอดกาลนะครับ กับเจ้าตัว Civic FC นะ คันนี้เป็น 1.8e ปี 2019 MNC แล้วนะครับ คันนี้มาพร้อมกับสีน้ำเงินแท้เดิมโรงงานนะ คันนี้จัดทรงล้อให้เรียบร้อยแล้ว ติดฟิล์มเขียวใส สไตล์วัยรุ่นไทยให้เรียบร้อยแล้ว บอดี้สวยไมล์56,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เราการันตีไมล์แท้ book service ครบ ไมล์แท้เช็คศูนย์นะ แล้วก็บอดี้สวยๆน็อตไม่มีขยับ สภาพเป็นยังไงมาเลยครับ เริ่มต้นเหมือนเดิมนะกับหลาย ๆ คลิปนะครับ วันนี้เราจะพามาชมกับเจ้าตัวนี้นะ ผมบอกเลยว่ามันหล่อมากเลยนะครับ มาพร้อมกับ Mac TC 105X นะครับ เป็นขอบ 18 นะครับ แล้วก็จัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เราที่สังเกตนะครับก็จะมีติดฟิล์มเขียวใสให้ใหม่นะครับเราเบิกฟิล์มเขียวใสให้ใหม่นะครับ มีโลโก้ H แดงให้เรียบร้อยนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เรามาดูกันตรงนี้ก่อนนะฮะเราดูกันที่บอดี้ก่อน นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้กว้างๆเลยนะครับ เพราะว่าตัว Honda เนี่ยจะเปิดได้ 2 จุดนะครับ เป็นความรู้ไว้นะฮะ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นตัว Minor Change หรือ MNC นะครับ คันนี้สีน้ำเงินแท้เดิมโรงงาน Not Body ไม่มีขยับนะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอให้เลยนะครับ ว่าเรารับประกันอะไรบ้างนะครับ เรารับประกันเลขไมล์แท้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดไม่มีชนหนักไม่มีชนเบาเลยนะ คันนี้คือสวยบางเดิมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ครับสำหรับคนที่ดูรถเป็นก็ดี หรือดูรถไม่เป็นก็ดีนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะ เพราะว่าเราระบุในสัญญาซื้อขายจริงๆ และผมเป็นเจ้าของเต็นท์นะครับ ไม่ใช่เซลล์ไม่ใช่นายหน้านะครับ ผมขายรถมานานมากแล้วนะครับ เวลาลูกค้ามาดูรถก็มาเจอกับผมโดยตรงได้เลยนะครับ และรถคันนี้ประวัติเช็คศูนย์นะครับ เราเช็คกันได้เลยนะครับ เพราะว่า ต้องบอกว่ารถใหม่ๆเนี่ยมาตรวจสอบกันได้หมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูน็อตเม็ดอาร์คนะครับ และเดี๋ยวนี้ว่าลูกค้าเนี่ยจะดูรถกันเก่งมากๆเลยนะครับ เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีการตรวจสอบรถอ่ะมันสะดวกมากขึ้นนะครับ คันนี้เลขไมล์50,000กว่าโลนะ ประวัติเช็คศูนย์นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้มันจัดทรงมาค่อนข้างที่จะหล่อนะ หล่อเรียบหรูสบายๆนะครับ ก็มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ เป็น TC 105X นะครับ เป็นขอบ 18 ผมจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านนี้เหมือนเดิมครับ รถก็จะมีฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาดูนะครับ มีกระจกทางด้านข้างนะครับ มี smart keyless ให้เรียบร้อยนะครับ มาเดี๋ยวผมติดเครื่องแล้วให้พี่อุ้ยถ่ายให้ดูนะครับ โอเคนะครับ มาถ่ายได้เลย คันนี้เป็นเบาะหนังแล้วนะ ผมทำเบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เบาะหนังสภาพของใหม่เลยนะ ผมเบิกใหม่ให้เลย ผมเบิกหนังใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหมายความว่าจะเป็น new เลยลูกค้าที่มาใช้เนี่ยก็เป็น ผู้ใช้คนแรกเลยนะสำหรับที่ใช้เบาะนี้ก็เย็บสวยนะ จะเป็นดำด้ายขาวดำด้ายเทานะฮะแล้วก็ตรงกลางเป็น Kevlar นะครับ ก็เป็น texture เดิมของโรงงานก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับ ฟังก์ชันมี multifunction พวงมาลัย มีระบบ cruise control เลขไมล์ประมาณนี้เลย 56,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีกล้องถอยให้เรียบร้อย ระบบแอร์เป็นแบบออโต้นะครับ มีโฮเบรก มีเบรกมือไฟฟ้า มีปุ่ม econ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วที่เห็นสังเกตตรงนี้ก็จะเป็น เฮดแดงพวงมาลัยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบอันนี้ก็ไม่ต้องแปะก็แปะแดงไป หรือถ้าอยากได้เดิมๆก็ไม่ต้องแปะ นะครับ โอเค ตรงนี้ผมเหมือนเดิมเลยนะครับ รถคันนี้มี book service และคู่มืออยู่ครบๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคู่มือ นะครับ อันนี้คู่มือ อันนี้ book service นะครับ แต่ต้องบอกว่าลูกค้าไปเช็คประวัติได้เลยนะครับ ทั่วประเทศไทย 77 จังหวัดนะครับ เช็คออนไลน์ได้เลย แล้วเรากล้าการันตีในสัญญาซื้อขายนะครับ ระบุชัดเจนนะครับ ไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับ เรารับประกันก็คือรับประกันนะครับ โอเค ทีนี้ book service อะไรผมขึ้นรูปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูทางด้านของเล่มทะเบียนและประวัติรถคันนี้บ้างนะครับ รถคันนี้ มาจากไหนซื้อจากใครกี่มือนะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะ รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะครับ เราจะเป็นที่เดียวเลยนะ ที่จะมีเล่มทะเบียนให้ลูกค้าดูนะครับ คันนี้เป็นปี 2019 แท้ นะครับ 2019 แท้ รถสีน้ำเงิน รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่ใช่รถประมูลนะ ต้องทำความเข้าใจกันอย่างนี้ก่อนนะครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ รถบ้านเลย รถบ้านแท้ๆนะครับ ภาษีไม่ขาดนะ ภาษีเดี๋ยวต่อให้ 1 ปีฟรีนะครับ หน้า 18 เดิม สวยเดิมนะครับ ไม่มีชำรุดสูญหาย เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีเป็นเกียร์หรือยึดประมูลมาแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้จริงๆแล้วดั้งเดิมเนี่ย เป็นรถเดิมนะ เป็นรถเดิมล้อเดิม standard เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปนิ่งให้นะครับ แต่ทางเราเห็นว่า เอ๊ะซีวิกรุ่นนี้มันเป็นยอดฮิตของหมู่วัยรุ่น หรือคนที่ หนุ่มทั่วไปอาจจะชอบแต่งรถบ้างนะครับ แต่งโดยที่เดิมๆเงียบๆขับสบายๆ เดินทางไกลได้ เดินทางใกล้ได้ขับในเมืองได้ แล้วก็จัดให้มันหล่อๆไปเลย ลูกค้าจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์แต่ง เพราะว่าต้องบอกว่าล้อแม็กขอบ 18 เนี่ยเบิกใหม่เนี่ย เอาง่ายๆนะต้องมี 2-3 หมื่นนะครับ จัดทรงประมาณนี้ติดฟิล์มเขียวใสเบิกใหม่เนี่ยก็หลายพันแล้วนะครับ ผมเบิกฟิล์มเขียวใสให้ใหม่เลยนะครับ ไม่มีประหลอดนะครับ เป็นเกรดเขียวใสแท้ๆเลยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ด้วย ก็มูลค่าแพงเหมือนกันนะครับ ลูกค้าไม่ต้อง ไปแต่งเติมนะครับ จ่ายตังค่ารถแล้วก็ขับได้เลยนะฮะ เหมือนเดิมครับทางด้านข้างหลังนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมนั่งอย่างนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมีพรมไอแบบว่าวัยรุ่นวัยรุ่นนะก็จะเป็นอย่างนี้ให้ นะครับ มีพรมให้นะครับ แล้วก็เบาะเบิกก็สภาพโอเคนะครับ ไอ้ที่ขาวๆนี่ไม่มีอะไรนะคราบแป้งที่ว่าเขาตอนประกอบเบาะนะครับ เดี๋ยวเราเช็ดออกนะ ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะเป็นเบาะใหม่อยู่แล้วนะครับ ผ้าหลังคาสะอาดเรียบร้อยไม่มีอะไร ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู body ข้างหลังกันนะครับ เหมือนเดิมครับข้างหลังก็โลโก้ครบนะครับ iVTEC โลโก้ H แดงนะครับกล้องมองหลังมีนะครับเป็นกล้องมองหลังเดิมแท้เดิมโรงงานนะ ผ้ายางแผ่นปูมีให้นะครับแผ่นรองพื้นมีให้นะครับเหมือนเดิมยังให้ยางอะไหล่นะครับแล้วก็มีเครื่องมือครบชุดเลยเป็นประมาณนี้แล้วก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับรถใหม่ๆเนี่ยมันตรวจสอบกันง่ายนะครับว่ามันชนไม่ชนอย่างรถใหม่เนี่ยดูง่ายเลยว่าตรงนี้เขาจะไม่พ่นสีน้ำเงินจ๋าและก็จะไม่มีแลกเกอร์นะครับมันจะเป็นสีพื้นๆประมาณนี้หมายความว่าถ้ารถคันนี้ทำมาใหม่เนี่ยจะไม่ใช่สีนี้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันพ่นได้ยากนอกจากโรงงานนะครับอ่ะซีลยางเหลืองเห็นไหมซีลยางเหลืองตรงนี้คือจุดขายเลยนะครับสำหรับรถใหม่ นะครับ โอเคมีหางหลังให้เรียบร้อยนะครับหางหลังทรง RS ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็โช้คเรา set up โดยที่ NPP นะครับโช้คอัพนะครับเรามีรับประกันให้ 6 เดือนนะครับจัดทรงแบบนุ่มๆนะไม่ต่างจากรถเดิมเลย นะครับมีโลโก้พรีเมียมก็คือว่ารถคันนี้ขัดเคลือบสีมาให้ นะครับเดี๋ยวแบบนี้ฮะเรา ดูรอบคันกันนะครับว่า สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ รถใหม่นะเครื่องมันก็จะเดินนิ่งๆอยู่แล้วไม่มีอะไรมากมายนะครับเรารับประกันให้อยู่แล้วนะครับมาเดี๋ยวดูรอบคันกันเลยนะครับมี daylight ให้เรียบร้อยนะครับ รถมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ นะครับใส่กิฟเลยรถมีเสน่ห์ครับสำหรับสีนี้แล้วมาพร้อมกับ Mac TC 105X นะครับสีเท่ากันนะครับ เหมือนเดิมครับเรารับประกันในสัญญาซื้อขายรับประกันเลขไมล์แท้และรับประกันบอดี้กันนะครับแล้วก็เราไปทดลองขับกับเจ้าตัว Civic FC 1.8e กันเลยดีกว่าครับไปเลย โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปทดลองกับเจ้าตัว Civic FC เลยนะ 1.8e นะครับต้องบอกว่าจริงๆเราจะไม่ทดลองขับให้ดูก็ได้นะเพราะว่ารถมันเป็นรถค่อนข้างที่จะใหม่มันไม่มีอะไรที่ผิดแปลกอยู่แล้วนะครับแต่เพื่อความสบายใจและความสมบูรณ์ของคลิปนะเราก็ ถ่ายให้ดูกันเลยดีกว่านะครับไม่ยากนะครับก็ขับให้ดูนิดหน่อย นะครับ ประมาณนี้ เหมือนเดิมครับมีกล้องหลังนะต้องบอกว่าอันนี้มีกล้องหลังให้นะครับแต่ถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดต้องบอกอย่างนี้เลยนะคันนี้เป็นตัว E ถ้าลูกค้าท่านใดอยากอัปเกรดให้เป็นจอใหญ่ผมบอกเลยว่าเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ใส่จอ Android เลยปั้งเลยครับใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยแล้วก็ ต้องบอกงี้ จอ Android เนี่ยฟังก์ชันเยอะนะครับ จะดู Netflix จะดู YouTube ดู Google Map Bluetooth หรือว่าApple CarPlay นะครับก็ไม่ต้องเสียบสาย Apple CarPlay ไม่ต้องเสียบสายนะครับ ประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวเราไปลองขับกัน สักนิดหน่อยนะวันนี้เราขับใน ถนนซอยย่อยเลยกันนะครับ ไปเลย ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากชมคลิปอยากชมรูปรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับ อยู่ทางด้านขวานะครับ หน้าเพจตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ แต่ถ้า เบอร์โทรเบอร์ติดต่อเบอร์ ID Line นะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ มีเบอร์โทรเบอร์ ID Line เบอร์ผมเลย Google Map ต่างๆนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับรถคันนี้นะ รถคันนี้จะได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไร เรามีbudget ซื้อเงินสดกำเงินมาไม่มีเก็บเพิ่มเติมไม่มีเก็บ VAT 7 VAT 7%ไม่มีเก็บ VAT 7%นะต้องย้ำอย่างนี้ เพราะว่าเราเป็นรถบ้านนะครับ เราไม่ได้เป็นรูปแบบบริษัทหรือประมูลมานะครับ ลูกค้าจบตรงนี้ได้เลยไม่มีแบบว่าลูกเล่นเก็บเพิ่มเติมแน่นอนนะครับ ซื้อรถกับผมสบายใจได้เลยนะครับ ย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะสำหรับที่ผมปิดการขายไปก็ค่อนข้างที่จะเกินละหลายคันมากเกิน 20 คันเนาะ นะครับ ก็เนี่ยเราลองขับประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคันนี้ นะครับ